ใช่ผมว่าอยู่ว่ามันเดินยาก
มันไม่อยากให้มันเล็กมาก
ฮะ ถึงเวลา
ยัง
ไปปลากินตัว
หนึ่ง
กินไม่มีอะไรเลยกองหอแต่ละหอไม่มีสักตัวก็มี มาแล้วอะไรวะ
มาแล้วหนึ่ง
ปลาเรา
ปลากุเลา
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
เดี๋ยวค่อยมาแกงบนดิใจเย็นดิโอ้ยกุเลา ได้แล้วหนึ่ง
ตายสิพอยเหม็นมากเลย
โอ้ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อืม
น่ะ
อืม
คันปะ
โอ้สางนางแล้วเนี่ย เขาตาไม่ตายเลย
แต่ เห็นแล้วอยากกินปลาเค็มเลย
อะไรฮะ
ผมเอาวางปลาจาระเม็ดขาวครับ
ตัวใหญ่ไหมฮะ
มันมีตัวแรกขีดฝา2 ขีด 2 ขีดฝา3 ขีดอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ทะเลเป็นไงบ้างทำไมถึงวางปลาจาระเม็ด
เพราะว่าทะเลนี่สงสัยมันเป็นเขาทิ้งน้ำทิ้งอะไรมาจากฝั่งนู้นสงสัยปลาบ้านเรามันหมดเลยตอนนี้ไม่มีเลยปลาทูปลาอะไรเงี้ย
แล้วปลาจาระเม็ดเนี่ยมันมีได้กี่วันแล้วเนี่ย
มันก็มีเรื่อยๆตั้งแต่เดือนนี้ต่อไปครับเดี๋ยวถึงกายลงสานู่นก็มันหมดเงี้ย เดี๋ยวถึงอะไรเดือนห้าสงกรานต์เนี่ยมันสงสัยจะไม่มีน้ำมาร้อนเกินเงี้ยครับ
แล้วปลานี่มันราคายังไงแพงไหม
มันก็แพงเนี่ยมัน180กับ320กับ500ครับ
กิโลนะ
ใช่
เคยไปแล้วไม่ได้ไหม
ก็เคยบางทีแต่คนอื่นเขาฟุกก็ได้ 7,000 8,000อะไรเงี้ยครับแต่ผมไม่เคยได้เลย
ค่าน้ำมันออกไปต่อเที่ยวนี่เท่าไหร่ครับ
เที่ยวก็กิโล2 วันครับ200ครับ2 วันแต่เราไปทางไกลก็กิโลละวัน
ไอ้นี่คืนเข้า ออกไปพังแล้วเข้ามานี่
เข้ามาประมาณ2 ทุ่มเลยเข้ามาครับ เข้ามาถึงเราก็สาวอวนไหว้เช้าออกไปอีกโหลบอีกนี่
แล้วมีเรือไปออกไปวางเยอะไหม
ไปเยอะหมดเลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นออกมาทั้งอวนกุ้งอวนปลาทูอวน ปลาเฉียว สารพัดอวนครับ
แล้วออกไปวางนี่กี่คนอ่ะ
ก็เรือลำบางทีเขามี2 คนบางทีก็คนเดียวนี่
แล้วคนเดียวเกิดคลื่นลมจัดเนี่ยจะทำไงฮะ
ก็ไม่เป็นไร